สวัสดีครับเฒ่าตะเขียวเที่ยวหนุ่มสามทิดชาแนลมากแล้วครับผม ครับวันนี้มาผมมาพอกับสามทิดอยู่หน้าคุณพ่อสุริยะนี่ครับ ครับเช้านี้พาพี่พาน้อง ออกมาถุงมาทาคือเก่าครับ พา เฒ่าแก่ใหญ่มาเบิ่งอ้อยครับ พาทิดลาครับมาเบิ่งอ้อยมาเบิ่งอ้อยพี่น้อง มาเบิ่งอ้อยคุณพ่อสุริยะนี่แหละครับ พอดี สิมาปลูก อ้อยให้เพื่อน รับเหมาครับกับทิดลานี่ละ แต่ว่าพระท่านในเอินติดโคมดอก อยู่ข้างกันนี่ละก็เลยว่าสีมาเบิงพันอ้อย เพื่อสิได้เอาไปปลูกเนาะครับใกล้ๆกัน มันจังบ่ได้ขนใหญ่ไก่ครับ จังใดก็ได้มาเบิกอ้อยแล้วก็เลยมาพาพี่พาน้องมาเบิงนี่ครับ โคกหนองนา ของคุณพ่อสุริยะเฮานี่ละ พุ่นละดวนแล้วล่ะพี่น้องตั้งแต่ช่วงแรงๆพุ่นละสามทิศพาพี่พาน้องมาเราก็บ่ได้มาอีกจักเทื่อ มาเบิงดอกซากุระเมืองไทยเราดูนี่ หมากฝรั่งครับหรือว่าหมากสีดาฝรั่งหรือว่าสีดานะครับ เพิ่น เอาถุงเอาหยังห่อไว้แล้วครับ หลังจากที่เพิ่นเก็บผลผลิตไป ชุดหนึ่งชุดก้อนนะครับมันก็ พักต้นพักหยังเรามันเป็นดอกเป็นผลแล้วครับตอนนี้นี่ครับเพิ่นห่อไว้เหมือนเบิ่งดูพี่น้อง ความขยันของเรากับตากับยายนี่แหละ คุณพ่อสุริยะกับคุณแม่ไทยนี่แหละ น้ำเราตอนนี้ก็ยังมีอยู่ครับอยู่ในแหล่งน้ำที่เราสิใส่สำหรับการเกษตรของเราเนาะครับ ในคลองก็ยังในสาก็ยังสาหน่วยนั้นก็มี เราก็ว่าสิ เฮ็ดคลองน้ำให้ทีละเฮ็ดคลองน้ำมาจากปุ่นครับเพราะว่าเราสิสูบจากลำห้วยขึ้นมา กักเก็บไว้ในนี้ครับ เพื่อว่าหน้าแล้งมันสิมีเนาะครับ ทั้งปุ่นสิบ่ยางไปดอกพี่น้องมันก็มีตะข่าตะไคร้พวกต้นมะพร้าวต้น ไม้สูงเล่าละไม้ยืนต้นเล่า มาเบิ่งต้นสีดาต้นฝรั่งของเราก็พอ อ้อยนี่ก็เป็นของเราเหมือนครับนี่ อ้อยซุ้มนี่เป็นของเราเหมือนครับเราเฮ็ดไร่นาสวนผสมครับจงไว้เฮ็ดนาแค่แปลงเดียวครับ แปลงเดียวหรือว่าบิ่งเดียวครับ กินบ่หมดดอกมื้อวานก็ได้ไปเอาเขาขึ้นเล่าซอยเล่าแล้วละ ช่วงแรงๆครับได้ กุ้มปีกุ้มหยังพุ่นละกินเขาก็ได้ปลาอยู่ในลำน้ำลำคลองเรานี่ก็มีครับ สาหน่วยนั่นปีที่ผ่านมานั่นเพิ่นดูดเพิ่น สูบออกมาใส่ไปได้นี่ครับเพราะว่าบ่พอใส่เนาะครับน้ำ เป็นโคกหนองนาโมเดลครับ ไร่นาส่วนผสมพี่น้อง คุณพ่อสุริยะเป็นเกษตร คนแรกๆครับอยู่ในหมู่บ้าน ที่ นำการเกษตรเข้ามา ในบ้านสามทิศนี่แหละ นี่ครับขาวเมื่อแล้วเพิ่นห่อถุงห่อหยังไว้แล้วครับ ไปหาทิศละ สามทิศพึ่งออกเวียนออกการออกงานมาครับ ออกงานมาเมื่อกี้ก็กำลังสิเปลี่ยนเวียนกันจะมี เคสอุบัติเหตุครับ เป็นรถ จักรยานยนต์พ่วงข้างหรือว่าซาเล้งนะครับพลิกคว่ำ กับพี่มีผู้บาดเจ็บรายหนึ่ง สามทิศก็ได้ไป ที่จุดเกิดเหตุแล้วก็ไป ซอยกู้ชีพเวียนที่มาเปลี่ยนเวียน เราได้นำส่งผู้บาดเจ็บ ส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วครับบ่เป็นอย่างไรครับ ก็มี แผลฉีกขาดอยู่ตาม ศีรษะ มีหัว โน หัวบวมเล็กน้อยครับแล้วก็แขนขาบ่เป็นหยังครับรู้สึกตัวดีครับ นี่แหละครับหน้าหนาวช่วงหน้าหนาวอากาศมันแห้งครับ ใส่รถใส่ถนนให้ใส่ด้วยความระมัดระวังพี่น้องอากาศแห้งแล้วก็หมาหรือว่าสุนัขสิมักขึ้นมานอนเทิงถนนครับ เพราะว่ามันสิทำให้ร่างกายเขาอบอุ่นถนนนี่มันอุ่นครับ ก็พยายาม ระมัดระวังครับมอเตอร์ไซค์ก็ให้ใส่หมวกกันน็อกเด้อพี่น้อง เห็นไหนที่ละ เบิ่งปักสีดาเล่าดกอีหลีพี่น้องเบิ่งดู เอาสวัสดีพี่น้องเขาเนี่ย
บอกฝ่ายมาเลยสวัสดีครับ
ตอกไฟมึงเลย
บอกฝ่ายมาเลย
ไหววะไหววะอ้อย เขาแก่ไง
ไว้อยู่ข้างๆอยู่ว่าเป็นตาวะ
ทางหยังล่ะ
ตั้งเที่ยวไปขาย
อ๋อสิมาซื้อเมาร่วมเลยติเดี๋ยวนี้ เว้ยมันได้คือเก่านั่นละ โอ้ทีละอ่านกินที่ เมาหมดแปลงเลยครับ ถามทิศว่าสิมาขอซื้อน้ำเพิ่นจากไรหนึ่งครับนี่ เพราะว่าเห็ดพันธุ์อ้อยนะครับ ถ้ามันเหลือจากนี่สามทิศก็สิลงไปใส่หน้าสามทิศพุ่นละ ของสามทิศก็มีอยู่ดอกแต่ว่ามันยานมันบ่พอครับ แต่ว่าทิศลาว่าสิซื้อร่วมหมดทั้งแปลงเลย เป็นเพิ่นเสียวเป็น10พุ่นเด้อนี่ เดี๋ยวครับซุ่มมีตัวหน่อยมัน ในคลองไส งามแล้วเนาะมันอ้อยต่อไม้ไหม นี่เพิ่นฟางไว้เลยละไปมัน จอเขาไปเบิ่งติ งามของเราล่ะมันอยู่ใกล้ แปลงอันนี้เราเด่นนี่สปริงเกอร์เราก็เฮ็ดไว้ดีๆเลยพี่น้องเปิด ติดเคียงปั๊บมันก็บ่ได้มา ฉีดน้ำฉีดหยังยากปล่อยมัน หดของมันเอง ก็เอาฟางเอาเฟี้ยงมาปกหนาดิน เพื่อให้มัน ชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาครับจังซี่ดอกน้อยมันก็กำลัง หมากส้มโอหรือว่าหมากเกี้ยง ก็มี ขยันครับขยัน นี่สุ่มประตูเรา จะเก็บปักทั่วจนว่า ขี้ข้านขายหน่อยๆนี่ เบิ่งดีไป
ไปย่างนั่งเก็บกันเนี่ยก็
เก็บหยัง
เก็บละโงกเนี่ย
เพิ่นเอาเห็ดละโงกมาลงไป ทิดลาว่าเพิ่นเอาเห็ดละโงกมาลงแล้วครับเพิ่นเป็นพ่อลุงทิดลานี่ละ เพิ่นเอาเชื้อมาลงแล้วบ่มันต้องลงแต่พุ่นเด้แต่ตอนปลูกตอนหยังพุ่นเด้ บ่รู้จักน้ำดอก นี่ครับแหล่งน้ำสา สั้นในเด้อพี่น้องบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานำ นี่เพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นต้นยางนา ต้นไม้ยืนต้นครับ ไปถ้า ไป เอาเห็ดละโงกมาใส่ผัดว่า นี่สิเป็นต้น นี้ลำบ่นี่ทีละ ภาษาไทยเอิ้นหยังครับบ้านสามทิศเอิ้นต้นหมากอีลำ ผู้ใด <laughs> ภาษาไทยมันชื่อว่าหยังก็บอกสามทิศนี้เด้อนี่ ต้นหมากอีลำครับ ต้นประดู่ ต้นพะยุง ต้นยางนา และบักพร้าวน้ำหอมครับ เป็นขนุน อินจี้เรามาปลูกเบิดละครับนี่ เห็นเราไป ย่ามเราไปตลาดไปหยังเราซื้อพันธุ์ ไม้พันธุ์หยังมาสุเทือละครับ ยายเราก็มักปลูกนี่ ก็ไม้ฝรั่งเพิ่น ตอนนี้เก็บจากเทือไปบุ พุ่นสาน้ำพุ่นครับ ไปครับพี่น้องเบิ้งอ้อยเบิ้งหยังกับที่ลาเราก็สิย่างเลาะเบิ้งจักหน่อย ก็สิ ไปคุยกับเพิ่นเพิ่นเที่ยวจังได เพิ่นสิแบ่งให้บ่หรือเพิ่นสิให้ เอาหมดแปลงเลยหรือเพิ่นสิให้แบ่งให้ก็จังไปคุยไปเว้ากับเพิ่นครับนี่แหละครับบรรยากาศสามทิศพาพี่พาน้องออกมาทุ่งไร่ทุ่งนามื้อนี้อากาศเย็นลงครับ กับโคกหนองนาโมเดลของคุณพ่อสุริยะ มาบัดนี้กะ ต้นสีดาต้นหมอกต้นไม้ใหญ่เมื่อแล้วครับตั้งแต่แรง ปีว่างหันแล้วครับพาพี่พาน้องมา หลังจากนั้นก็บ่ได้มาจักเทื่อก็มีโอกาสกับพาพี่พาน้องมาเอาบรรยากาศครับไปพี่น้องเบิ่งอ้อยแล้วก็สามที่ก็สิขอตัวขออนุญาตเข้าบ้านก่อนครับมื้อนี้สิไปเอาเขาขึ้นล่อซอยแม่ทิศลาครับ ครับท้ายนี้สามทิศก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเฮาหมดสุขุสุขคนละครับที่เข้ามารับชมคลิปของสามทิศตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับคลิปหน้าสามทิศพาพี่พาน้องไปหยังกะจังคอยชมคอยติดตามครับ ครับสำหรับคลิปนี้สามทิศก็สิไว้ส่ำนี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ